อีกเรื่องหนึ่งคุณชนะเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่แฟนๆรายการที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแนะนำเรามา
อืม เหรอ
ดีจังเลยดิฉันชอบแบบนี้คุณผู้ชมคือที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้น
อืม
กิจกรรมที่ว่านี้นะคะเป็นกิจกรรมเพื่อตอบโจทย์วัยเกษียณ
โอ้
สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมดีๆให้ผู้สูงอายุได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน
อย่างงี้ต้องรีบวางแผนแล้ว
<laughs> คุณวางแผนไว้ดีมากเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ดีนะคะเขาจะทำอะไรกันบ้างที่นี่ไปติดตามกันค่ะ
อาๆ
ไปกันที่นี่คุณผู้ชมแหล่งนัดพบของคนที่มีอายุเกิน60ปี
อะฮะ
หรือเราจะเรียกว่าวัยเกษียณนี่แหละให้ได้เห็นภาพป่ะอุ้ยภาพโฆษณาเขาดีจังเลยและที่นี่นะคะก็คือเกษียณมาร์เก็ตค่ะ
ครับ หือ
เขารวมตัวกันมานะคะเพื่อเหมือนเปิดตลาดขายของเพื่อคลายเหงา
อ๋อเหรอ
โดยได้เนรมิตสถานที่แสดงวัฒนธรรมประเพณีของล้านนามาเป็นที่พบปะของผู้สูงอายุ
ครับ
ทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็เพื่อนๆที่ห่างเหินกัน
อา
นะคะบางคนเนี่ยเจอกันตั้งแต่สมัยเด็กๆนะตอนนี้ได้โคจรกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
แล้ว เฮ้ย
จุดนี้คุณผู้ชมตั้งอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่หรือโอเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
เป็นสถานที่ที่มีความผูกพันกับผู้สูงวัย
อืม
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีของคนเชียงใหม่แหละนะคะบรรยากาศนะคะก็จะมีความเรียกว่าเป็นวิถีชุมชนแล้วก็นี่มีการร้องเพลงจากนักดนตรีวัยเกษียณด้วย
เฮ้ย นี่
มาเปิดเพลงมาเล่นดนตรีกันโอ้โห
ครับ
แล้วเขาก็ร้องเพลงทั้งเพลงไทยเพลงสากลในยุคเก่าที่หาฟังได้ยากเลยนะ
อา เฮ้ยชอบๆๆ
เข้ากับบรรยากาศมากเลยคุณ
ครับ
ส่วนอาหารเหรอคะโอ้โหมากมายหลากหลายนะคะอาหารที่มาขายที่นี่เนี่ยจะต้องเป็นไปตามกติกาของเกษียณมาร์เก็ตที่เขาออกกฎอย่างเคร่งครัดนะคะอาหารขนมเนี่ยนะคะจะต้องมีรสชาติดีนะคะแล้วก็ตรงตาม
ยังไง อา
พื้นที่ก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นอาหารอีสานรสชาติก็ต้องแบบเป็นอีสานจริงๆ
ครับ
นะอาหารเหนือก็ต้องรสชาติดั้งเดิม
ครับ
อาหารใต้ก็ต้องอร่อย
เฮ้ยแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเน้นนะคือมันต้องเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพถูกไหม
อร่อยแรง อันนี้ถูกต้องเลยนะคะเพื่อดูแลสุขภาพของผู้สูงวัย
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ว่าจะมีจำหน่ายอย่างเดียวนะ
อะฮะ
ยังมีสาธิตการทำอาหารสุขภาพมีผักออร์แกนิกรวมถึงน้ำสมุนไพรต่างๆด้วย
อันนี้ผมชอบ
หลากหลายมากมายทีเดียว
ครับ
นะคะดูกันไปคุณผู้ชมอยากจะไปเดินชมเดินช็อปก็ได้นะ
ครับ
ตลาดนัดเกษียณมาร์เก็ตนี้เขาจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์ของสุดสัปดาห์แรกของเดือน
ดี อ๋อเหรอ
นะคะสุดสัปดาห์แรกของเดือนคือเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนนะ
อา
ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2คุณผู้ชมไปให้กำลังใจก็ได้ไปพูดคุยกับผู้สูงอายุไปขอความรู้เขาก็ได้
อา ครับ พาคุณพ่อคุณแม่ไป
ไปเลยจะได้ไม่เหงานะหรือว่าจะไปอุดหนุนสินค้าพบปะพูดคุยก็ได้นะคะที่
เออ นะ กล่อมคุณพ่อคุณแม่ไปบางทีพาคุณพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่บอกเออไม่เอาลูกไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ไม่ได้พาคุณพ่อไปไหน
เออพาไปเถอะเดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่มีปัญหาอยู่บ้าง
<laughs> ไม่ใช่เหมือนคุณหรอกคุณชนะก็นะคะเห็นไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเห็นไหมเด็กๆวัยรุ่น
<laughs> อืม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อาจจะมารวมกันนะสานสัมพันธไมตรีระหว่างคนแต่ละวัยก็ได้
อา เป็น Center Point วัยเกษียณ
นี
เป็น่ไง
ต้องไปพบกับปะกัน
เออผมก็รุ่นเก่าเหมือนกันนะ Center Point
เซ็นเตอร์พอยต์นี่นานมากนะคุณชนะคนก็ยังจำได้
<laughs>
แต่ก็อารมณ์คล้ายๆแบบนั้นแหละแล้วต้องเป็นคนยุคหนึ่งสมัยหนึ่งอ่ะที่ได้มาเจอกัน
เออ